สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูก้อยกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะมาสอนในหน่วยบ้านของฉันกันนะคะ ในหน่วยนี้นะคะเด็กๆ เราเรียนด้วยกันอยู่ 5 เรื่องด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยเรื่องที่ 1 ความสำคัญและส่วนประกอบของบ้าน เรื่องที่ 2 ประเภทของบ้าน เรื่องที่ 3 ห้องต่างๆ ภายในบ้าน เรื่องที่ 4 อุปกรณ์และวิธีการทำความสะอาดในบ้าน เรื่องที่ 5 บ้านของสัตว์เลี้ยงต่างๆ ค่ะ แต่วันนี้ครูก้อยจะมาสอนในเรื่องความสำคัญและส่วนต่างๆของบ้านกันก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ชมและได้เต้นกันก่อน เด็กๆพร้อมหรือยังคะที่จะเต้นไปกับครู ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนเลยค่ะ แล้วเราไปเต้นกันเลย
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสังสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสังสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องหมั่นช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
เมื่อกี้ไปเต้นกันมาใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้ในเรื่องความสำคัญและส่วนต่างๆของบ้านกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว นั่งตัวตรงและตั้งใจฟังกันดีๆนะคะ แล้วเราไปฟังกันเลย
และในวันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนกันในเรื่องความสำคัญและส่วนประกอบของบ้านค่ะ เด็กๆเห็นภาพอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพบ้านนั่นเอง และเด็กๆรู้ไหมคะว่า บ้านของเรามีความสำคัญอย่างไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ บ้านก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนในครอบครัว เป็นสถานที่ที่ให้ความรัก ความอบอุ่น ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ ช่วยป้องกันแสงแดด กันฝนให้กับเราได้ด้วยนะคะ และยังเป็นสถานที่ที่ให้สมาชิกทุกคน ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันด้วยค่ะ การที่เราจะสร้างบ้านได้นะคะ จะต้องมีส่วนประกอบสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เสา เสาเป็นส่วนประกอบแรกที่จะนำมาเป็นโครงสร้างในการสร้างบ้านค่ะ ต้องมีขนาดที่พอเหมาะ สามารถรับน้ำหนักของบ้านได้นะคะ 2. หลังคา หลังคาเป็นส่วนประกอบด้านบนของบ้าน เพื่อป้องกันแดด กันฝน มีรูปทรงต่างๆค่ะ มีสีสันแล้วก็วัสดุที่ใช้ก็มีความแตกต่างกันด้วยค่ะ 3. ผนัง ผนังจะเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้สำหรับกั้นขอบเขต หรือแบ่งสัดส่วนภายในบ้านให้ชัดเจนนั่นเองค่ะ 4. หน้าต่าง หน้าต่างนะคะ เป็นช่องอยู่ที่ฝาของบ้านค่ะสำหรับรับแสงสว่างแล้วก็ให้อากาศถ่ายเท มีบานสำหรับเปิดปิดด้วยค่ะ 5. ประตู ประตูนะคะจะเป็นช่องทางสำหรับการเดินเข้าออกของบ้าน สามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ค่ะ และ 6 นะคะ บันได บันไดส่วนใหญ่นะคะ จะมีเฉพาะบ้านที่มีลักษณะสูง จึงจำเป็นจะต้องมีบันไดเพื่อที่จะสามารถขึ้นไปด้านบนได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบชิ้นต่างๆ ทุกชิ้นจะต้องมีความแข็งแรง ทนทานเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่คนที่อาศัยอยู่ในบ้านด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์กันนะคะเด็กๆ เริ่มจากคำที่หนึ่งค่ะ หลังคา อ่านว่า หอลออะงอหลัง คออาคา หลังคา คำที่สองนะคะ หน้าต่าง อ่านว่า หอนออาหนาไม่โทหน้า ตออางอตางไม่เอกต่าง หน้าต่าง คำที่สามนะคะ ประตู อ่านว่า ปรอะประ ตออูตู ประตู ต่อมาคำที่สี่นะคะ เสา อ่านว่า สอเอาเสา และคำสุดท้ายคำที่ห้าค่ะ บันได อ่านว่า บออะนอบัน ดอไอได บันได เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านกันด้วยนะคะ
หลังจากที่เราไปเรียนรู้กันเสร็จแล้วเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าความสำคัญและส่วนประกอบของบ้านมีอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะจากกันหรือว่าอำลากันคุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ชมกันก่อน ก่อนที่เราจะอำลา bye bye กัน เราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันโดยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 นะคะ เด็กๆ bye bye ค่ะ